สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ให้เราช่วยเล่านะคะ หายไปนานมากนะคะ เกือบเดือนได้ไหม เพราะว่าติดเกมออนไลน์จ้า <laughs> อู้ไปนานนะคะ แต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วนะคะ วันนี้นิยายที่ให้เราช่วยเล่าจะหยิบมาเล่านั่นก็คือเรื่อง ปรมาจารย์ลัทธิมารเล่มพิเศษนั่นเองจ้า เชื่อว่าใครที่ซื้อเฉพาะหนังสือนะคะ ไม่ได้ซื้อบล็อกเนาะ น่าจะได้กันครบทุกคนแล้วนะคะ ส่วนใครที่รอรูปแบบบล็อก ใครที่สั่งรูปแบบบล็อกไป ก็อาจจะต้องรอต่อไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าก่อนหน้าที่เขาจะเปิดจองอ่ะ เขา มีบอกไว้ก่อนแล้วนะคะว่าการผลิตอ่ะ เขาผลิตเป็นล็อตนะคะ ก็คือผลิตล็อตนึงแล้วก็ส่ง แล้วค่อยมาผลิตอีกล็อตนึงแล้วก็ส่งนะคะ เพราะว่า โกดังเก็บสินค้าของเขาไม่พอนะคะ ที่จะแบบผลิตทั้งหมด แล้วก็เอาไปวางไว้ในโกดังอะไรเงี้ย มันไม่พอนะคะ เขาก็เลยค่อยๆผลิตเป็นล็อตๆอ่ะ มันก็เลยช้านะคะ ดังนั้นอดใจรอ เราเองก็ยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราสั่งเป็นหนังสือหนึ่ง แล้วก็เป็นบล็อกอีกหนึ่งนะคะ หนังสือเราได้แล้ว แต่ว่าบล็อกเองเราก็ <laughs> เราก็ยังชะเง้อคอรอเหมือนกันนะคะ ก็มารอไปด้วยกันนะคะ ใครที่ได้แล้วก็อย่าลืมไปโพสต์อวด <laughs> ทุกคนต้องอวดอ่ะ ได้มาทุกคนต้องอวดจริงๆอ่ะ <laughs> คือมันรอนานมาก ถ้าถ้าเราได้มาเราก็จะมาอวดเหมือนกันนะทุกคน <laughs> กลับเข้าสู่เรื่องหนังสือกันดีกว่านะคะ ปรมาจารย์ลัทธิมารเนาะ ไม่ต้องพูดถึงเยอะนะคะ เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะ ในเล่มพิเศษเนี่ย เราเชื่อว่าหลายๆคน ต้องบอกว่าหลายๆคนนะคะ ซึ่งรวมถึงตัวเราด้วยเนี่ย มีความคาดหวังว่าในเล่มพิเศษเนี้ยจะต้องมี เอ็น ซี เป็นเหมือนกันไหมทุกคน เราเป็นนะคะ เพราะว่า ในเล่มห้าทุกคน คือใครที่อ่านเล่มห้ามาแล้วทุกคนจะรู้ว่า เอ็น ซี ของตอนพิเศษในเล่มห้ามันแบบ มันแซ่บ มันโอ้ my god แม่โมแต่งแบบนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้ my god อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วเราก็รู้สึกว่าโหเล่มพิเศษมา มันต้องจัดเต็มแน่ๆ มันต้องแบบโหหน้าปก มาแล้วชมพูโห ได้ แน่ๆ แต่ ปรากฏว่าไม่มีนะคะ ไม่มี เอ็น ซี นะ ซึ่งเนี่ยมันก็ทำให้ เราอ่ะคือเราอ่ะไป อ่าน spoil มาไม่ใช่ spoil คือมีคนมาโพสต์ โพสต์แบบประมาณว่าเอ้ยเล่มพิเศษไม่มี เอ็น ซี อ่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบเฮ้ยไม่มี เอ็น ซี หรอ มันก็ผิดหวังนิดนึงอ่ะทุกคนนึกออกใช่ไหม <laughs> มันก็ผิดหวังนิดนึงอ่ะเราแต่แต่โดยส่วนตัวแล้วก็โอเคไม่มีก็ไม่มีแต่ด้วยความที่มันไม่มี เอ็น ซี มันก็เลยทำให้ความตื่นเต้นที่จะอ่านเล่มพิเศษอ่ะลดลงไปคือแบบว่าได้รูปเล่มมาแล้วเราก็เลยดองไว้เว้ยคือปมทั้งหมดในเนื้อเรื่องอ่ะมันมันเคลียร์ไปหมดแล้วมันทุกอย่างมันมันจบแล้วในในหนึ่งถึงห้าเออ มันก็เลยทำให้เล่มพิเศษออกมาเราก็เลยนึกภาพไม่ออกว่าถ้าไม่มี เอ็น ซี แล้วมันจะเล่าถึงเรื่องอะไรหรออะไรเงี้ยก็เลยทำให้เราดองไว้นานมากนะคะคือได้ได้รูปเล่มมาตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มจัดส่งแรกๆแล้วอ่ะเออแต่ดองไว้จนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะเพิ่งได้อ่านก็ก็ถือได้ว่าทำให้เรากลับไปคิดถึงนิยายปรมาจารย์ลัทธิมารในในเนื้อเรื่องที่เป็นเรื่องหลักอีกครั้งเพราะในเล่มพิเศษนะคะเขาเล่าถึงการแบบล่ารัตติกาลแล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่มี เอ็น ซี อ่ะแต่ความหวานของเว่ยอิงกับหลานจ้านนี่คือแบบ ละมุนนะแม่ คือแบบก็ฟินอยู่อ่ะไม่ไม่ต้องมี เอ็น ซี ก็ฟินอยู่สำหรับคู่เนี้ยอืมแล้วก็มีการเล่าถึงจินหลิงนะคะนิดนึงที่ตอนเล่มห้าก็คือปมทุกอย่างคลี่คลายแล้วก็ไม่ได้พูดถึงจินหลิงอีกใช่ไหมเออในเล่มพิเศษเนี้ยก็คือเขาก็โผล่มานิดนึงให้มาเจอกับเว่ยอิงว่าเออจะเป็นยังไง ซึ่งเราได้อ่านความรู้สึกคืออยากกลับไปอ่านเล่มหลักอีกครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> เพราะว่ามันให้แบบอารมณ์แบบเฮ้ย บรรยากาศเดิมๆอ่ะเออต้องพูดว่าบรรยากาศเดิมๆมันกลับมาการล่ารัตติกาลเอ่ย ตระกูลนั้นตระกูลนี้เอ่ยเออความแบบความรู้สึกเก่าๆที่เราได้อ่านเล่มหลักมันกลับมานะคะ อ่าในเล่มพิเศษนี้นะคะมีตอนพิเศษอยู่สี่ตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่เว่ยอิงกับหลานจ้านนะคะพาซือจุยไปฝึกวิชาข้างนอกนะคะให้ฟีลแบบ พ่อแม่ลูกอ่ะพ่อแม่พาลูกไปฝึกวิชา <laughs> นึกออกไหมเออมันทำให้แบบเหมือนพ่อแม่ลูกอ่ะนึกภาพตามแล้วแบบเฮ้ยน่ารักอ่ะ แล้วก็มีความแบบหลายครั้งที่ซือจุยตื่นเช้ามาแล้วชอบเห็นเว่ยอิงนะคะใส่เสื้อผิดใส่เสื้อตัวในผิดเป็นของหลานจ้านอะไรอย่างงี้โอ้ยก็ไม่ต้องบอกไม่ว่าเมื่อคืนเขาทำอะไรกัน <laughs> ประโยคมาแค่นี้แต่แบบความคิดเราคือแบบโอ้ my god ไปนู่นแล้ว ส่วนตอนที่สองนะคะ เป็นตอนที่เว่ยอิงกับจินหลิงได้กลับมาเจอกันนะคะ แล้วก็ได้ร่วมล่ารัตติกาลด้วยกันเนาะ ส่วนตอนที่สามนะคะ เป็นตอนที่ย้อนกลับไปช่วงที่เว่ยอิงกับเจียงเฉิงเนี่ย เอ่อ เพิ่งกลับจากฝึกวิชาจากกูซูนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาแบบหลังจากนั้นนิดหน่อยนะคะ ได้ไปทำเรื่องทะเลนด้วยกัน มีวีรกรรมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเนี่ย เห็นไหมมันทำให้เราคิดถึงบรรยากาศเก่าๆอ่ะ ตอนก่อนที่เรื่องราวมันจะเลวร้ายว่าสกุลเจียงแห่งหยุนเหมิงเนี่ย เมื่อก่อนเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราแบบเอ้ยคิดถึง แล้วเขาก็จะมีตัดไปที่หลานจ้านนะ ซึ่งหลานจ้านตอนนั้นก็อยู่ที่กูซูใช่ไหม มีครั้งหนึ่งเว่ยอิงเคยพูดว่าเม็ดบัวของฝักบัวที่ยังมีก้านอยู่เนี่ยจะอร่อยกว่าเม็ดบัวของฝักบัวที่ไม่มีก้านนะคะ และด้วยความที่กูซูไม่มีบึงไม่มีสระไม่มีสระบัวอะไรอย่างเงี้ย หลานจ้านก็ <laughs> ออกผจญภัยเลยจ้า เดินทางไปหา ฝักบัวที่มีก้านอยู่ เออ ลงทุนนะ ส่วนตอนที่สี่นะคะ เป็นตอนที่แบบต้องยกให้เขาเลยอะเว่ยอิงหลานจ้าน เป็นตอนที่สวีทหวานของทั้งคู่นะคะ ก็คือมีตอนนึงที่แบบได้โยนห่วง เล่นเกมโยนห่วงกัน แล้วหลานจ้านเนี่ยไม่เคยเล่น เว่ยอิงก็เลยแบบสอนนะคะ สอนว่าเออโยนห่วงเล่นยังไง เว่ยอิงก็เลยอธิบายว่า อืม คืออยากได้ของชิ้นไหนก็เอาห่วงอันเนี้ยโยนไปคล้องที่ของชิ้นนั้น แล้วของชิ้นนั้นน่ะจะกลายเป็นของเจ้าอะไรอย่างงี้ พอดีว่าห่วงอันนั้นมีสามอัน เว่ยอิงก็โยนให้ดูครั้งนึง แล้วก็เอาอีกสองอันให้หลานจ้านลองโยนดูนะคะ หลานจ้านก็โยนไป ส่วนห่วงอันสุดท้ายเนี่ย หลานจ้านคือโยนมาคล้องที่คอของเว่ยอิงอ่ะทุกคน มันแบบ โอ๊ยพ่อ <laughs> ก็เป็นของกันและกันอยู่แล้ว น่าจะแบบต้องแสดงความเป็นเจ้าของขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย อื้อหือ เบ๊ปากแรงมากตอนเนี้ยคือแบบหมั่นไส้ หมั่นไส้พ่อแม่ หมั่นไส้ทั้งคู่ ไม่มี เอ็น ซี ไม่เป็นไร เราแบบจินตนาการของทุกคนเราเชื่อว่ามันล้ำเลิศอยู่แล้ว <laughs> ไม่จำเป็นต้องมี เอ็น ซี แต่ว่าด้วยถ้อยคำเล็กๆน้อยๆอ่ะ หลายๆเหตุการณ์มันทำให้เราแบบคิดไปไกลว่า โอ้ my god อะไรอย่างงี้ พออ่านแล้วทุกคนก็จะอยากกลับเข้ากูซูอีกครั้ง ซึ่งหลายๆคนก็ยังออกจากกูซูไม่ได้เลยนะคะ เราออกมาได้แล้วแป๊บนึงก็เหมือนจะต้องกลับเข้าไปอีกแล้วนะ ทุกคนขอกลับไปดูซีรีส์ต่ออีกสักรอบนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สำหรับให้เราช่วยเล่า วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายจ้า